สวัสดีวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ Happy Chinese New Year 2025 สวัสดีและมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนปี 2568 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,345.77 จุด ปิดบวกไป 4.83 จุด คิดเป็นบวก 0.36% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 36,715.88 ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์อยู่ในกลุ่มซื้อ ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศและสถาบันอยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ต่างชาติซื้อ 1,917.65 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 16.09 ล้านบาท รายย่อยเทขายออกมา 1,137.87 ล้านบาท และกองทุนขาย 795.87 ล้านบาท ทั้งนี้เป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง 45.93% โดยมีหุ้นที่ถูกเทขายออกมาได้แก่หุ้น OSP และ CBG หุ้นทางฝั่งซื้อคือ Master และหุ้นแบม ในภาพรวมของทั้งตลาดมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์ หุ้นทางฝั่งขายที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่เดลต้าปิดติดลบไป 3.50 บาท ลงมายืนราคาอยู่ที่ 134.50 บาท มูลค่าซื้อขาย 3,178 ล้านบาท หุ้น CCET ปิดติดลบไป 25 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 8.20 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,455 ล้านบาท หุ้น OSP ปิดติดลบไป 1 บาท 60 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 18.90 บาท มูลค่าซื้อขาย 918 ล้านบาท หุ้น CBG คาราบาวกรุ๊ปปิดติดลบไป 4 บาทยืนราคาที่ 75 บาท มูลค่าซื้อขาย 668 ล้านบาท หุ้น SCGP ปิดติดลบไป 40 สตางค์ยืนราคาที่ 16 บาท 30 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 645 ล้านบาท หุ้น SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปิดติดลบไป 1 บาท ยืนราคาที่ 153 บาท 50 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 551 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่อยู่ทางฝั่งซื้อ ได้แก่หุ้นในกลุ่มกราฟ กราฟปิดบวกไป 50 สตางค์ยืนราคาที่ 60 บาท Advance ปิดบวกไป 1 บาท ยืนราคาที่ 288 บาท Intouch ปิดบวกไป 25 สตางค์ยืนราคาที่ 99 บาท 50 สตางค์ในกลุ่มธนาคาร KTB ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาคงที่อยู่ที่ 23 บาท 10 สตางค์ KBank ปิดบวกไป 2 บาท ยืนราคาที่ 161 บาท TTB บวกขึ้นไป 2 สตางค์ยืนราคาที่ 1 บาท 91 สตางค์ SCB บวกไป 1 บาท ยืนราคาที่ 125 บาท เช่นเดียวกับ BBL บวกไป 1 บาท ยืนราคาที่ 155 บาท CPO ปิดบวกไป 1 บาท ยืนราคาที่ 56 บาท 75 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 2,447 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น MTC ปิดบวกไป 4% ราคาดีดขึ้นมา 2 บาท ยืนราคาที่ 45 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 280 ล้านบาท หุ้น Master ปิดบวกไป 6% ราคาดีดขึ้นมา 2 บาท ยืนราคาที่ 31 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 130 ล้านบาท หุ้นแบมปิดบวกไป 5% ราคาดีดขึ้นมา 30 สตางค์ ยืนราคาที่ 6 บาท 10 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 92 ล้านบาท หุ้น ORI ปิดบวกไป 5% เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้นมา 18 สตางค์ ยืนราคาที่ 3 บาท 62 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 22 ล้านบาท หุ้น AAI ปิดบวกไป 4% ราคาดีดขึ้น 25 สตางค์ ยืนราคาที่ 5 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 18 ล้านบาท หุ้น ProN ปิดบวกไป 4% ราคาดีดขึ้น 6 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 37 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท หุ้นยูเคมปิดบวกไป 14% ราคาดีดขึ้นมา 8 สตางค์ ยืนราคาที่ 63 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท หุ้น Alpha X ปิดบวกไป 12% ราคาดีดขึ้นมา 6 สตางค์ ยืนราคาที่ 55 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 5 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่น่าสนใจคือหุ้น S-Tech ปิดบวกไป 4% ราคาดีดขึ้นมา 14 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 3 บาท 40 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3 ล้านบาท S-Tech พุ่งขึ้นมาหลายวันต่อเนื่องนะครับ หุ้น Leo ปิดบวกไป 5% ราคาดีดขึ้น 14 สตางค์ ยืนราคาที่ 2 บาท 86 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 8 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น CCET ปิดติดลบไป 2% ราคาร่วงลงมา 25 สตางค์ยืนราคาที่ 8 บาท 20 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 1,455 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น OSP ติดลบไป 1 บาท 60 สตางค์ CBG ติดลบไป 4 บาท หุ้นบ้านปูติดลบไป 20 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 5 บาท 15 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 211 ล้านบาท หุ้น Inset ติดลบไป 3% ร่วงลงมา 10 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 2 บาท 78 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 57 ล้านบาท หุ้น SIS ปิดติดลบไป 3% ร่วงลงมา 1 บาท ยืนราคาอยู่ที่ 26 บาท 75 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 8 ล้านบาท หุ้น iTel ปิดติดลบไป 3% ร่วงลงมา 6 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 70 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 7 ล้านบาท ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ติดเข้ามาแล้วก็ทำ Volume Alert ซึ่งเป็น Volume Alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ Cococo SNPS และ TMAN Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ OSP SCGP และ CBG คาราบาวกรุ๊ป Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ CPALL BDMS และ AOT Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ Delta OSP และ CBG ในวันนี้เราจะไปส่องกราฟหุ้น Delta นะครับ ติดเข้ามาใน Most Active เป็นตัวแรก แล้วก็มี Impact ในเชิงลบ มูลค่าซื้อขาย 3,178 ล้านบาท ปิดติดลบไป 3 บาท 50 สตางค์ ปัจจุบันยืนราคาที่ 134 บาท 50 สตางค์ เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารหุ้น Delta อินโฟกราฟิก ภาพนี้ก็มาจาก Share to Trade หัวข้อข่าว รวบหุ้นได้ผลดี หลังเม็ดเงินไหลออกจากเดลต้า เป็นโอกาสหุ้นขนาดใหญ่ ราคาขาขึ้น ซึ่งเป็นข่าวจากคอลัมน์ Wealth Sharing Share to Trade สำนักข่าวออนไลน์ นักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย เปิดเผยว่าต่างชาติซื้อตราสารหนี้ไทยช่วงเช้า 1,990 ล้านบาท เงินบาทอ่อนค่าใกล้เคียงระดับการฟื้นตัวของดอลลาร์อินเด็กซ์ คาดกระแสเงินลงทุนยังไม่ไหลออก เงินที่ออกจากเดลต้าจึงมีโอกาสไหลเข้าหาหุ้นขนาดใหญ่ที่มีลำดับรองลงมา และทิศทางราคาเป็นขาขึ้น มีโอกาสได้น้ำหนักในเซ็ต50 เพิ่มขึ้น เช่น Advance Gulf CPALL True SCB KBank InTouch และ KTB สำหรับบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเดลต้า นักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน มองว่าราคาหุ้นเดลต้าร่วงลง ตลาดกังวลเกี่ยวกับการใช้ GPU ราคาถูกจาก NVIDIA โดยฝ่ายวิจัยเชื่อว่าความกังวลนั้นมากเกินไป GPU ราคาถูกยังคงตามหลังอยู่ Delta ผู้จัดหาส่วนประกอบ GPU มีราคาหุ้นลดลงเมื่อวานนี้ หลังจากการอ่อนตัวของหุ้นของ NVIDIA ซึ่งเกิดจากความกังวลเกี่ยวกับความสามารถของ DeepSeek ในการใช้ GPU ราคาถูกจาก NVIDIA H800 เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ChatGPT ที่ใช้ GPU ราคาสูงของ NVIDIA H100 นักลงทุนกังวลว่าหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น OpenAI และผู้ใช้คลาวด์รายใหญ่คนอื่น อาจหันไปใช้วิธีประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการเปลี่ยนมาใช้ GPU ราคาถูกกว่า หากเกิดขึ้นจริง ราคาขายเฉลี่ยที่ต่ำกว่าของ NVIDIA อาจบังคับให้ผู้จัดหาอย่าง Delta ต้องลดราคาด้วย นอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวจากหลายสำนักข่าวนะครับ สำนักข่าว eFinance ไทย โบรกมอง DeepSeek กระทบหุ้นไทยจำกัด แค่ Delta CCET แต่มองกลุ่มวางระบบ DR Tech จีนรับอานิสงส์ Delta CCET วูบกว่า 5% กังวลจีนเปิดตัว DeepSeek AI ต้นทุนต่ำ หุ้นเทคสหรัฐดิ่งแรง ส่วนทันหุ้น .com หุ้นเทคสหรัฐ ร่วงยกแผง AI จีนพ่นพิษ เดลต้าลงอีก 5% หุ้นกลุ่ม Semiconductors ปรับตัวลงแรงหลังจากการเปิดตัวของ DeepSeek ส่วนทันหุ้น .com อินโฟกราฟิกนี้ เดลต้าผันผวนจากภาษี GMT AI จีน บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงแนะรอดูสถานการณ์ คราวนี้เราไปอัปเดตข้อมูลของเดลต้านะครับ บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน part นี้ก็จะเป็น part ที่ 4 ซึ่งเราจะมาอัปเดตข้อมูลของเดลต้า ลักษณะธุรกิจของเดลต้าเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการจัดการระบบกำลังไฟฟ้า Power Management Solutions รวมถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางประเภท ได้แก่พัดลมอิเล็กทรอนิกส์ DC Fan EMI Filter EMI และ Solenoid มีฐานการผลิตอยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ได้แก่เอเชีย ยุโรป และอเมริกาใต้ ปัจจุบันหุ้นเดลต้ามีผู้ถือหุ้นอัปเดตเพียงวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 24,262 ราย และเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย อัปเดตข้อมูลเพียงวันที่ 8 มีนาคม 2567 มีรายย่อยถือหุ้น 22,655 ราย คิดเป็น free float 23.08% เดลต้าเป็นหุ้นที่ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันมีมูลค่าตามราคาตลาด 1,677,728 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 1,259,000 ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2538 เข้าตลาดด้วยราคา IPO 130 บาท ราคาพา 10 บาท มีการเปลี่ยนแปลงราคาพาล่าสุด จากราคา 10 บาทมาเป็น 1 บาท และสุดท้ายราคาพาอยู่ที่ 10 สตางค์ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2566 หุ้นเดลต้ามีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 1 คือ Delta Electronics INTL Singapore PTE Limited ถือหุ้นมากถึง 42.85% รองลงมาได้แก่ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 2 Delta International Holding Limited BV ถือหุ้น 14.68% ลำดับที่ 3 City Nominees ถือหุ้น 13.86% ลำดับที่ 4 Delta Electronics Inc ถือหุ้น 5.54% ลำดับที่ 5 The Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited Hong Kong Branch ถือหุ้น 4.82% ลำดับถัดลงมาที่สำคัญก็มีบริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 2.32% บริษัทและธนาคารในต่างประเทศอีกหลายรายนะครับ ปัจจุบันหุ้นเดลต้ามีค่า PE 85.31 เท่า PE แพงมาก เมื่อก่อนนี้ PE สูงเป็นร้อยเลยนะครับ ปัจจุบันมี PBV อยู่ที่ 23.75 เท่า มูลค่าหุ้นมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไปมากเลย แสดงว่าราคาหุ้นเดลต้าแพงแล้ว มีการปันผล 0.33% ซึ่งถือว่าปันผลน้อยมาก ROA 19.76% ROE 30.38% ข้อมูลตรงนี้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ส่วน DE ratio อยู่ที่ 0.54 บริษัทมีหนี้น้อย EPS อยู่ที่ 1.35 กำไรต่อหุ้นทำได้ดี ค่าเบต้าอยู่ที่ 1.62 ราคาหุ้นมีความผันผวนมากกว่าเซ็ตประมาณ 1 เท่าครึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เดลต้าก็เป็นหุ้นตัวสำคัญของหมวดหมู่เทคโนโลยีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การจ่ายปันผลของหุ้นเดลต้านะครับ เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลเป็นเงินสด แล้วก็จ่ายต่อเนื่องมาทุกปี ปีละ 1 ครั้ง ล่าสุดขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2567 จ่ายปันผลเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ 45 สตางค์ ราคาหุ้นในปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง 23.75 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่6บาท19 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 134 บาท 50 สตางค์ เดลต้าเข้าตลาดปรับฐานราคาต่ำสุดอยู่ที่2บาท 70 สตางค์ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ จากนั้นทำราคาพุ่งขึ้น ทำไฮสูงสุดที่ 173 บาท 50 สตางค์ ในไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสนี้ หุ้นอยู่ในขาลงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Quarter ส่วนภาพนี้ Time Frame Month เมื่อต้นปี 2567 ราคาหุ้นลงมาปรับฐานต่ำสุด อยู่ที่ 63 บาท 25 สตางค์ เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ราคาสูงสุดอยู่ที่ 173 บาท 50 สตางค์ เดือนนี้หุ้นปักหัวลง ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Week ฐานราคาต่ำสุด 63 บาท 25 สตางค์ ก็อยู่ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 ราคาสูงสุด All Time High อยู่ที่ 173 บาท 50 สตางค์ ก็อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ฐานราคาต่ำสุดของหุ้นเดลต้าใน Time Frame Week ฐานปัจจุบันอยู่ที่ 125 บาท ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟเดลต้าใน Time Frame Day นะครับ ปัจจุบันราคาหุ้นเดลต้าอยู่ที่ 134 บาท 50 สตางค์ ราคาหุ้นเดลต้าร่วงลงมาตั้งแต่วันจันทร์ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ร่วงลงมา เปิดราคาต่ำสุดที่ 130 บาท แล้ว rebound ขึ้นไป ปิดราคาที่ 134 บาท 50 สตางค์ ราคาปิดเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ต่ำกว่าแนวรับ 136 บาท ซึ่งแนวรับ 136 บาท ก็กลายเป็นแนวต้านในวันนี้ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 137 บาท 50 สตางค์ แนวต้านถัดไปอีกอยู่ที่ 141 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 125 บาทนะครับ ถ้าหุ้นเดลต้าหลุดแนวรับ 125 บาท ก็จะดูไม่สวยแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสร่วงลงมาต่ำสุดที่แนวรับ 112 บาท แล้วก็ไม่ควรจะหลุดแนวรับ 109 บาท ถ้าหลุดตรงนี้จะเสียทรงกลับเป็นขาลงทันที ใครจะเข้าไปเทรดเล่นเก็งกำไรหุ้นเดลต้าก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ sentiment ของตลาดยังเป็นขาลง ถึงแม้เมื่อวานนี้จะ rebound ขึ้นไป แต่ก็อาจจะเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อ ใครคิดว่าเดลต้าจะพุ่งขึ้น DW13 ซีรีส์ใหม่ ก็ออก Delta 13C 2006A มาให้เล่นเทรดเก็งกำไรนะครับ รวมทั้งหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ทั้ง 2 ตัว ซึ่งในปัจจุบันก็อยู่ในขาลง ใครจะมอง KCE และ HANA ว่าจะทำราคาขึ้นไป ก็มี KCE 13C 2006A และ HANA 13C 2006A รวมถึง SET 50 13C 2003L เข้ามาให้เล่นเทรดเก็งกำไรกันนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข่าว ไม่ได้แนะนำให้เล่นหุ้นแต่อย่างใดนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปเทรดเข้าไปลงทุนกันเอง First Trading Day ก็คือวันนี้ 29 มกราคม 2568 การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ หุ้นเทคร่วงแรงทั้งตลาด ในช่วงนี้ความกังวลก็ยังคงอยู่ การเทรดการลงทุนก็ควรจะวางแผนให้รอบคอบนะครับ ราคาหุ้นไปผิดทางต้อง stop loss ออก อย่าลืมใช้ข้อมูลของบริษัทในการพิจารณา ข้อมูลเชิงตัวเลขชี้ว่าหุ้นเดลต้าแพงแล้ว ราคาหุ้นมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไปเยอะ แต่ว่าปันผลน้อยนิดเดียว ใครจะเข้าไปเทรดเข้าไปลงทุนก็พิจารณาข้อมูลในเชิงตัวเลข ประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ